ครับท่านผู้ชมครับนี่คือคู่เปิดหัวนะครับสําหรับปาตองฟันในคืนนี้ครับซึงเป็นคู่แรกครับเป็นคู่มวยไทยหญิงนานาชาติอย่างแท้จริงครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นมาจากฝรั่งเศสและรัสเซียครับชกในพิกัด1น1่บแโปและมาเท่ากันเป๊ะเลยกับคู่ร18ครับคนอื่นครียแม่มาทางด้านนางเสือยิ้มยากก็คือสาบ้าปาเมนเมืองแก่นครับหรือว่าซาสบ้าสิงปาตองครับถือว่าเธอชกอยู่ที่วทดีมวยปาตองนี่ประจําเลยครับสาบ้าทุนน่าอยู่ไฟอสเซตปาตองเห็น and last fight you remember yes. you lose yes. <laughs> but uh, in the friend club i think you're the win yes. but you uh, lose later and you don't sorry, sorry. Little, bit. Yes, little bit and then tonight you are for quick training yes how, how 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 many months how many days i can like, two months two months you're training two months for five for weeks yes tonight yes. and you think you are the winner tonight yes. จริงสือโอยเฮและคุณ like คุ now I saw you in the ring p o n e คุ good o pun now not not n เด็กู a นคุ want to pun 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 I will see what what w i i n e s t อ๋อ yeah invest yeah okay o k เอาละครับวสดีครบอกวันนี้เขาจะจบเต็มที่ครับเพราะว่าหลังจากแพ้ไฟที่แล้วนะครับ ก็ซ okay, yeah. oh, yeah. oh, yeah. yeah, yeah. uh ้อมมาร่วมสอเดือนครับมาดูทางด้านนักยกจากประเทศเตเรครับโอเคเคตินาอายุยูทูฟอินปะตองบ็อกซิงเต็ดเดียบเบฟอรโอ้ยโอ้ยยูยูวินฮะเดนยูไนต์ยูยูคนซ์ซซเอร์บฟอร์บิคอินปะตอง together ไม่ไม่วบคเ differentprogram ่า a n d y o u w o r r y b e c a u s e y o u f i g h t m a n y t i ปะตอง I d ิวันด o วันวอร์รี่อะย are you sure tonight อะอะยูเชื่อ for the winner yeah and what part of body you can finish her p u n d elbow knee or something maybe maybe kick maybe kick maybe oh like everything okay เอาเลยครับสังคู่ก็บอกว่าวันนี้มีอะไรที่เป็นจุดที่น่าสนใจครับดูจากรวมหน้าตาและเอาเรื่องทั้งคู่ครับก็ขอใทั้งคู่โชคดีคืนนี้ครับ